สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่านะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปของนิรนามที่มีอาการตื่นเต้นตื่นตูมกับ คลิปของหนุ่มสายฝอค่ะไปดูค่ะ
ฝากใหม่ชาละวันด้วย กรณีนี้ ถ้าสิ่งที่ไอ้หนุ่มรถไถพูด มันผิดกฎหมายข้อไหน เจตนาจะไปฆ่าบุคคลอื่นแล้วกลับใจ หรือสำนึกไม่ใช่ด้วยตัวเอง มันผิดกฎหมายมาตราใดและคนที่รับรู้รับทราบว่ามันมีการเจตนาจะไปลอบทำร้ายบุคคลอื่นแล้วไม่ดำเนินคดีต่อ ผิดกฎหมาย มาตราใดข้อไหน <laughs> หาเรื่องหาราวครับคนรวยชาแนลสวัสดีครับ ผัวค่อยโดนฆ่าฟรีไม่เห็นตำรวจว่าอะไร FC ครับ ไม่ใช่ว่าโจมตีนะครับ นิรนามโดนคดีนะครับคดีของนิรนามโดนแจ้งความเช้า
ค่ะดิฉันยังติดค้างคลิปที่ นายนิรนามเนี่ยเรียกร้องให้ออกมาพูดหน่อยซินะคะเรื่องคดีน้องเพลงนะคะได้เตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่มีเวลาแล้วคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ที่จะต้องออกมาพูดนะคะเพราะทุกวันจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแทรกแล้วการทำคลิปของดิฉันแต่ละครั้งใช้เวลาต้องใช้การหาข้อมูลนะคะ ดังนั้นก็เลยเอาเรื่องนี้มาให้ฟังก่อน หลังจากที่ไอ้หนุ่มสายฝอหรือฝาหม้อปิดหำของเราเนี่ยนะคะ ออกมานั่งพร่ำอะไรหลายๆเรื่องแล้วก็เล่าเรื่องในอดีตว่าพอรู้ว่า ไอ้เนี่ยต้องเป็นคนทำแน่นอนอะไรทำนองนี้ก็เกิดความโกรธซึ่งตรงเนี้ยการระเบิดความโกรธเป็นเรื่องปกติมากเขาเล่าในตอนนั้นนะคะ ในปี 63 ที่เกิดเรื่อง นะคะ ในปี 63 ที่เกิดเรื่องนี่ 63 นะคะ มา 64 65 66 67 68 เนี่ย มันก็ล่อเข้าไป หลายปีแล้วนะ 5 ปีนะคะ เขาเล่าถึงอารมณ์เขาตอนนั้นว่ามีความโกรธโกรธจนขนาดที่ว่า อยากจะไป ทำร้ายอยากจะไปเอาให้ตาย แต่เขาก็ไม่ได้ทำ เพราะว่า ตำรวจผู้ใหญ่หลายคน ให้แง่คิดเขา พยายามที่จะบอกเขาว่ามัน ให้เขารับโทษตามกระบวนการดีกว่าไม่ต้องห่วงไม่อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องเล่าในอดีต แต่นิรนามเนี่ยคือเป็นอะไรที่ พยายามจะใช้ความคิดที่เหนือกว่าคนอื่นอย่างเอาเรื่องเบนซ์เรซซิ่งมาคนอื่นเขาจะพูดเรื่องอะไรฉันจะเอาเรื่องคดีที่เคยอย่างนี้มาแล้วก็เอามาให้ดูอย่างคดีน้องเพลงโดยที่ไม่มีรายละเอียด ความเหมือนมันก็แค่ว่า คดีนี้ผ่าน มาสองศาลลงโทษและศาลสุดท้ายยกฟ้อง มันมีตรงจุดนั้นที่เขาอยากจะเอามาให้ดู แต่ไม่ได้มีรายละเอียดมากไปกว่านั้น ว่าเพราะอะไรไอ้ที่ว่ายกฟ้องไม่มี DNA แล้วทำไมตอนแรกมันมี DNA ทำไมตอนแรกก็ถึงมองว่ามันใช่ ไม่ได้มีการพิเคราะห์ให้มีรายละเอียดมากขึ้น แต่เอามาแค่ตรงนี้เอามาแค่เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกันถูก ฆ่าตายแล้วลักษณะที่เขามองว่าฆ่าอย่างโหดเหี้ยม อะไรแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันจะพยายามจะอวดเก่งแล้วก็จะ เลียไข่เลียแคมของไอ้เคก็คือว่าฝากใหม่ชาละวันด้วยนะไปดูซิว่านี่มันผิดข้อกฎหมายอะไรไหม มีการที่จะขู่ฆ่าขู่ทำร้ายนะคะ อย่างเงี้ยผิดกฎหมายข้อไหนจะเอาผิดทางกฎหมายได้ไหมนะ เสร็จแล้วก็ ยังจะบอกว่าแล้วเจ้าหน้าที่ที่รู้ไอ้นี่จะไปฆ่าเขาเนี่ยยังไม่ทำการจับกุมยังไม่อะไรยังไง ผิดกฎหมายข้อไหนปัญญาอ่อนหรือเปล่านิรนามถามจริงๆนะ ปัญญาอ่อนหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเหตุที่เกิดซึ่งหน้าสมมุตินะคะพอศาลตัดสินปุ๊บเนี่ยออกมันเอาไม่ต้องว่าอยู่ในศาลพอศาลตัดสินปุ๊บเนี่ย ตะโกน ขู่เดี๋ยวกูจะเอามือให้ตาย ถ้ามึงประกันตัวออกมาได้กูจะเอามือให้ตายหรืออะไรทำนองนี้นะคะเป็นเหตุที่เกิดซึ่งหน้าคนที่ถูกข่มขู่เนี่ยอันนี้แจ้งความได้นะคะ อันนี้แจ้งความได้เป็นการ ขู่กรรโชกเป็นการข่มขู่ จะเอาให้ถึงชีวิตอะไรพวกนี้มันมีกฎหมายรองรับตรงนี้แต่มันเป็นเหตุซึ่งหน้าไม่ใช่ว่าเขามาเปิดใจพูดว่าตอนนั้นตอนที่ผมรู้ ผมนี่ใจจะขาดผมอยากจะไปฆ่ามันให้ตายมีหลายคดีที่เขาพูดอย่างนี้นะคะมันไม่มีข้อกฎหมายอันไหนมาบอกว่าและเขาแค่พูด ว่าในความโกรธมันเป็นอย่างนี้ยังไม่ได้ลงมือทำ จะไปจับเข้าคุกข้อหาอะไร จะจับอนามัยเข้าคุกแล้วก็บอกให้เจอ26ปีเพราะมึงคิดจะฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยม อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วตำรวจเขาจะไปจับได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีเจ้าทุกข์นะคะ ถึงเขาเห็นเขาได้ยินเขาก็รู้ว่านี่เป็นการพูดด้วยอารมณ์เขาก็คามดาวลงไปเท่านั้นเองไม่รู้ว่านิรนามจะมีความพยายามที่จะเหนือคนอื่นเหนือกว่าอิสระ เหนือกว่าไอไหลเหนือกว่าหลายๆคนด้วยการพยายามที่จะทำตัวว่าฉันเก่งทางด้านข้อกฎหมาย ฉันจะเอาผิดมันทางด้านข้อกฎหมาย จริงๆไม่ต้องไปค้นกฎหมายฉบับไหนในลักษณะที่สิ่งที่เห็นก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีความผิดทางกฎหมายยกเว้นว่ากระทำในปัจจุบันกระทำซึ่งหน้านะคะ ถ้าสมมุตินะวันนั้น <coughs> เมื่อ5 ปีก่อน ได้รับรู้จากตำรวจ ว่าไอ้นี่มันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นคนทำลูกเธอแน่ๆอะไรเนี่ยนะและอนามัยไม่ใช่ว่ายืนด่าความคิดแค้นอยู่อย่างนั้นมีการตะโกนมีการอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะคะแค่อยู่คนเดียวแล้วตะโกน แต่อนามัยปรีไปหาถึงบ้านแล้วก็ไปตะโกนด่าที่หน้าบ้าน จะเข้าไปทำร้ายจะอะไรอย่างนี้อันนี้ถึงจะผิดค่ะ อันนี้ถึงจะผิด อย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเรานอนฝันแล้วเราก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่าได้กระทืบไอ้พวยด้วยความเกลียดโคตรแค้นมันสะใจมากเลยอะ อยากกระทืบมันอย่างในฝันจังเลยอย่างเงี้ยผิดเหรอคะ พอมาเล่าก็ผิดต้องโดนตำรวจจับเหรอคะ บ้าหรือเปล่านิรนามอย่าทำตัวติงต้องขนาดนั้นเลย ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดซึ่งหน้าเกิดในปัจจุบันแล้วคนที่ถูกขู่เนี่ย ไปแจ้งความมันก็จะมีมาตรา392นะคะขู่เข็นให้ผู้อื่นตกใจกลัวนะคะ ซึ่งมันมีคดีอะไรหลายๆคดีมาแล้วมีคนบุกเข้าไปหรือไม่ได้บุกก็ได้ไปชี้หน้าว่าเดี๋ยวกูจะยิงแม่งให้ตายหมดเลย อันเนี้ย แจ้งความได้ค่ะ ไปทำตรงหน้าเขามีผู้เสียหายคือตกใจกลัว อันนี้เขานั่งตะโกนอยู่ในใจไอ้เหี้ยมึงฆ่าลูกกูเดี๋ยวกูจะเอาแม่งให้ตายหมด แล้วก็พูดไปแล้ว5 ปีตอนนี้เพิ่งมาเล่าว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นอย่างนี้ คุณคิดว่าจะจับเขา392ได้เหรอคะ ประสาทหรือเปล่าปัญญาอ่อนนะ ตอนนี้คงไม่มีใครเอาไอ้พวยไป ไว้ที่รากมะม่วงได้แล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันเข้าคุกไปแล้วมันรับกรรมของมันไปแล้วเขามาเล่าย้อนหลังว่าในตอนนั้นเนี่ยความเสียใจที่ลูกสาวถูกกระทำขนาดนี้ทำให้เขา มีอารมณ์และเป็นจุดที่ทำให้พวกเราเข้าใจว่าทำไม เขาถึงกันไม่ให้ผู้ชายคนนี้พูดอะไรมากเพราะพอพูดแล้วก็ชิบหายอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ นะคะสายฝาหม้อปิดหำเนี่ยก็ต้องหุบปากบ้างแหละนะระมัดระวังปากตัวเองบ้าง ตอนนี้ก็คือทางฝั่งจำเลยก็บอกว่ามีการส่ง คลิปนี้ให้ทนายดูแล้วล่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะมันจะไปเข้าอะไรตรงไหนมันจะไปเสริมฎีกาอะไรตรงไหนคือถ้าจะทำจะคิดจะพูดจะอะไรบรรยายจะเอาเรื่องเนี่ยเอาให้มันถูกเรื่องไม่ใช่มั่วไปมั่วมาแล้วมันทำให้FC ที่คิดว่าไอ้นี่เก่งไอ้นี่ลูกก็จะคิดตามว่าโอ้โหมึงต้องโดนคุก แบบลุงกูบ้าง 392 เนี่ย น่าจะคุก 1 เดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งปรับทั้งจำอะไร ก็ถือว่าเป็น ระดับนี้น่าจะเป็นระหุโทษอยู่นะคะ แล้วไอ้พวยมันคงจะไปแจ้งความด้วยแล้วก็5 ปีก่อนครับ มันสาร5 ปีก่อนนี่มันขู่จะฆ่าผม มันไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> มันไม่ได้แล้ว แม้ว่าเขาจะเพิ่งมารู้แต่สิ่งที่ทำตอนนี้มันไม่มีโอกาสเขาได้มาทำต่อหน้า และเป็นเรื่องที่เขาพูดขึ้นมาเอง ไอ้พวยมันก็ไม่ต้องมาตกใจกลัวอะไรตอนนี้มันจะไปตกใจกลัวย้อนหลังได้เหรอคะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะ ตอนนี้ ยูทูบเบอร์ฝั่งไอ้พวยทุกคนไม่ได้คำนึงหรอกว่าในสิ่งที่เอามาพูดเนี่ย ทำให้ไอ้พวยดูดีได้ประโยชน์หรือเปล่าแต่ละคนแต่ละคนก็จะพยายามจะ โดดจิกโดดเกาะข้อมูลเอาไว้ แล้วก็คือรีบพูดชิงพูดก่อนคนอื่น เพื่อที่จะได้ คอนเทนต์ก่อนได้คอนเทนต์ก่อนยอดวิวก็ได้ก่อนแค่นั้นเองค่ะ